ในช่วงรู้สู้โลกวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาทำสมาธิบำบัดแบบ skt ซึ่งมีงานวิจัยรองรับนะคะว่าสามารถเยียวยาผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ จะมีท่าไหนบ้างมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ ดรสมพร กันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ อย่างที่บอกว่าได้ผ่านงานวิจัยมาแล้วว่า skt เนี่ยสามารถเยียวยาผู้ป่วยโรคเบาหวานได้
ค่ะ
มีท่าไหนบ้างคะ
ค่ะ การเยียวยาของการสมาธิบำบัดที่ที่นำเอามาใช้เนี่ย มันมีอยู่อยู่สามเทคนิคนะคะ ถ้าคนที่เริ่มกำลังเริ่มเป็นความเสี่ยงและกำลังกำลังได้รับยาหรือว่าอยากจะลดยาลงเนี่ย เราก็จะใช้เทคนิคหนึ่งเทคนิคสามนะคะ ตัว เอสเค
ค่ะ
ที หนึ่ง สาม แต่ถ้าเป็นกลุ่มซึ่งต้านยาแล้ว เราก็อาจจะต้องมีรอที่แบบว่ามีความเสี่ยงที่จะได้ตัดขาเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้หนึ่ง สาม เจ็ด เพราะฉะนั้นในเทคนิคที่เป็นสมาธิที่ที่เป็นสูตรสำเร็จสำหรับคนที่ที่เป็นทั้งความเสี่ยง
ค่ะ
แล้วก็ได้รับยาแต่อยากลดยาลงนะคะ โดยไม่ต้องได้ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่กำลังจะรอตัดขาเนี่ยเราใช้เทคนิคหนึ่ง สาม และเจ็ด ซึ่งในสามเทคนิคเนี่ยนะคะ จะต้องฝึกหลังทานอาหาร หลังหลังทานข้าวหลังทานข้าวนะคะ
หลังทานอาหารค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าฝึกก่อนทานข้าวสำหรับคนที่ที่เป็นเบาหวานนะคะ
เพราะอะไรคะมีผลกับเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดหรือเปล่าคะ
เพราะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะลงค่อนข้างไว พอมันไวมากก็คือแตะปกติ ตอนนี้พอแตะปกติแล้วเนี่ยบางคนก็ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ปรึกษาคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้
ค่ะ
ก็จะจะทำให้น้ำตาลลงลงไวมาก แต่ไม่ไม่มีอันตรายนะคะ แต่ลงไวแต่เจ้าตัวจะตกใจ
มีท่าอะไรบ้างหนึ่ง สามและเจ็ดวันนี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยสอนสักนิดนึงค่ะ
ค่ะในในท่าที่หนึ่งก็ง่ายนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
เวลาอยากให้ให้น้ำตาลมันมีการหายใจที่สองแบบ แบบที่หนึ่งแหละหายใจเข้าลึก หายใจเข้าทางจมูกลึก แล้วก็ผ่อนลมออกยาว
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นน่ะลงช้าหน่อย ลงลงช้าแต่ก็ลง หมายถึงว่าอาจจะฝึกเสร็จแล้วค่อยลง แต่ในกลุ่มซึ่งถ้าค่อยๆเป่าลมออกทางปากเบาๆยาวๆ จนกระทั่งเราทนไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วค่อยปิดปาก แล้วก็หายใจเข้าทางจมูกปล่อยให้หายใจเข้าเป็นอัตโนมัติไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปบังคับ
ค่ะ
ไอ้เจ้านี่จะลงไว คือเป่าลมออกอย่างเงี้ยนะคะเป่าลมออก
อ่ะลองลองทำไปพร้อมๆกันเลยได้ไหมคะอาจารย์
อ่าละทำไปพร้อมกันนะคะ
มือนี่เราจะต้อง
มือมือวางให้สบาย
ค่ะ
วางยังไงก็ได้ เวลาเป่าก็คือถ้าเผื่อว่าคนลืมตาน้ำตาลลงช้าหน่อย
ค่ะ
แต่ถ้าหลับตาฝึกก็จะน้ำตาลจะลงเร็ว ก็ฝึกอย่างนี้นะคะ ต่ำสุดก็คือ ยี่สิบ รอบ ยี่สิบ รอบหายใจก็คือเป่าลมออกยาว แล้วหายใจเข้าลึกนี่นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งรอบนะคะ ลองดูนะคะ
หายใจค่ะ
แล้วก็ปิดปากหายใจเข้าค่ะ จะรู้สึกว่ามันมันหายใจเข้าไปลึกนะคะให้หายใจเข้าไปสุดซะก่อนแล้วก็กลั้นไว้นิดนึงแป๊บเดียวเป็นวินาทีหนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วก็ตั้งใจนะคะเวลาเป่าลมออกเป่าให้เบาที่สุดคือตั้งใจเป่าให้เบาที่สุดแล้วเวลาหายใจเข้าไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องฝืนนะคะ ฝึกอย่างนี้ไปทั้งหมดอย่างต่ำสุดก็คือยี่สิบรอบหายใจนะคะ ออพอดีก็ประมาณสามสิบรอบแล้วก็สูงสุดเนี่ยไม่ควรเกินสี่สิบรอบการการหายใจต่อในการฝึกหนึ่งครั้งอันนี้เป็นเทคนิคที่หนึ่ง ส่วนเทคนิคที่สามเนี่ยนะคะก็คือยืดขาออกไปนะคะ
ยืดขานะคะ
ยืดขาออกไปแยกขาห่างนิดนึง
ค่ะ
นะคะเทคนิคนี้จะผสมไปกับการหายใจนะคะเมื่อกี้นะคะก็คือเวลาเราเราโน้มตัวไปข้างหน้านะคะก็คือหายใจเข้าสมมุติเราโน้มตัวไปอย่างนี้นะคะแขนตรงนะคะ ปลายมือเนี่ยนิ้วกลางแตะอยู่ที่ข้อเท้าไม่ต้องเลยไปถึงถึงปลายเท้านะคะต้องไม่ต้องไปกอดเท้า เอ่อแล้วเราค่อยๆลูบนะคะขาขึ้นมาอันนี้เป็นเทคนิคที่สามนะคะค่อยๆเป่าลมออก ยาวเอนไปเอาแค่สบายตัวพอพุงตึงนะคะ หลับตานะคะฝึก ก็เป่าลมออกพอเป่าลมออกแล้วก็นิ่งนิดนึงปิดปากแล้วก็ หายใจเข้าทางจมูกค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เราก็ฝึกอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ
ยี่สิบรอบลมหายใจ
รอบกันห้ายี่สิบรอบนะคะ
ค่ะ
การหายใจถึงสี่สิบรอบไม่ต้องไม่ต้องทำเกิน มีบางคนนี้อยากได้เกิน ก็ขอทำหนึ่งสามเจ็ดทีเดียวเลยปรากฏว่าน้ำตาลขึ้นสูงกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ จะมีวิธีการสังเกตไหมคะ ผู้ป่วยบางคนอาจจะมีอาการหน้ามืดอะไรอย่างนี้ไหม
หลังทานข้าวจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าฝึกแล้วยังไม่ทานข้าวเนี่ยอาจจะมีเพราะว่าน้ำตาลมันลงไวมากน้ำตาลในกระแสเลือดลงค่อนข้างไวเพราะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่า ปลอดภัยที่สุดให้ฝึกหลังทานอาหารนะคะหลังทานอาหารนี่เป็นเทคนิคที่สามพอถึงเทคนิคที่เจ็ดนะคะเทคนิคที่เจ็ดนอนฝึกก็ได้นั่งฝึกก็ได้พอถึงตอนเย็นนะคะหลังทานข้าวเราก็แค่นี้เองนะคะยกมือแค่ระดับเอวนะคะ ช่วงที่เราขยับมือเข้าหากันมือไม่เกร็งนะคะมือไม่เกร็งขยับมือเข้าหากันหายใจเข้าแต่ว่าเราจะเริ่มหายใจออกก่อนนะคะ หลับตานะคะ ค่อยๆเป่าลมออก ขยับมือออก ปิดปากแล้วก็หายใจเข้า กั้นลมหายใจไว้หน่อยหนึ่ง ในเทคนิคที่เจ็ดเนี่ยมีสองขั้นตอน พอเราฝึกขั้นตอนที่หนึ่งได้ทั้งหมด สมมุติเราทำสามสิบรอบนะคะ ก็คือพอดีเราเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองอ่ะเหมือนกับเราอุ้มแจกันเหมือนเราอุ้มโอ่งนะคะ ก็คือค่อยๆประคองมือขึ้นไปนะคะ ช่วงที่เราประคองมือขึ้นไปเนี่ย ช่วงนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่สองของเทคนิคที่เจ็ดเนี่ย ก็คือหายใจเข้านะคะ ค่อยๆเป่าลมออกเบาๆยาวๆนะคะ ตอนเป่าลมออกเบาๆยาวๆเนี่ยเหมือนกับกับเทคนิคที่หนึ่งค่อยๆลดมือลง ลงมาที่ระดับระดับเอวนะคะ อ่าแล้วก็นิ่งไว้ปิดปาก หายใจเข้าทางจมูก ค่อยๆประคองขึ้นเลยไหลไปนิดนึงเลยศีรษะไปนิดนึงก็ได้บางคนอยากจะยกสูงยกต่ำก็แล้วเอาเอาตามความพอใจนะคะ เวลาหายใจเข้ากั้นลมไว้นิดนึงนับหนึ่งสองสาม ค่อยๆเป่าลมออก ลดระดับลงมา ทุกเทคนิคไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สาม เจ็ดอาการที่ที่ตอบสนองเนี่ยนะคะฝึกได้ประมาณสัก สองสามครั้งเนี่ยเริ่มจะรู้สึกคอแห้งบางทีมีน้ำน้ำลายเยอะนะคะกลืนน้ำลายได้นะคะเพราะว่าในเทคนิคพวกนี้มันจะคุมการทำงานของ ระบบประสาทอัตโนมัติที่เป็นตัวตัวคลายนะคะเพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะบอกว่าอู้น้ำลายเยอะมากเลยบางคนบอกว่าคอแห้งมาก จิบน้ำได้ไหมก็แนะนำนะคะให้เวลาดื่มน้ำให้ดื่มน้ำน้ำอุ่นก็ได้เป็นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะพอฝึกเสร็จก็ค่อยจิบนะคะเราก็ฝึกอย่างนี้นะยกขึ้นก็คือหายใจเข้าทางจมูก แล้วก็นิ่งไว้ชั่วครู่แล้วค่อยๆเป่าลมออก ลดระดับมือลงมาช้าๆอย่าเร็วนะคะทุกเทคนิคไม่เร็วการที่เราเป่าลมออกยาว หายใจเบาแล้วก็ลึกเนี่ยมันจะเป็นการควบคุมการเคลื่อนไหวของเราด้วยนะคะ เวลาเรายกขึ้นก็หายใจเข้าทางจมูก
ค่ะ อันนี้ทำ ยี่สิบ รอบเป็นอย่างต่ำค่ะ
ยังต่ำยี่สิบรอบนะคะ สามสิบรอบหรือสี่สิบรอบ ทุกเทคนิค ห้ามฝึกต่อกัน นะคะใช้คำว่าห้ามเลยเพราะฉะนั้น หนึ่งเช้า สามเที่ยง เจ็ดเย็นนะคะก็ได้
ค่ะ พอดีพอเหมาะและพอเพียงเป็นความปลอดภัยนะคะ ในการทำสมาธิบำบัดแบบ
ค่ะ
skt ที่อาจารย์สมพรนำมาฝากในวันนี้นะคะ
ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากอาจารย์สมพรมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ